สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่ให้เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ อันนี้เขาก็เอิ้นว่าหมี่ลายคำชะโนดนี่ เอาด้ายสีเหลืองมัด อันงวดก่อนเพิ่นสั่งว่าให้เอาด้ายสีขาวมัดให้เพิ่นได้พอแล้ว บัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากได้ด้ายสีเหลืองนำเพิ่นว่า ยายรัตมัดหมี่ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น ยายรัตก็เฮ็ดให้ได้หมดทุกสีละ ทุกสีทุกลายล่ะพี่น้อง ผู้ใดสั่งมาแบบใดก็ได้ เฮ็ดตามใจลูกค้า สั่งมาเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็ได้ ยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดให้ได้ เทิงอยาก หรือว่าอยากได้ลายหมี่ก็สั่งได้ อยากได้หัวหมี่ก็สั่งได้ อยากได้แบบใดก็สั่งมา ยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดให้ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ได้ทุกรูปทุกแบบล่ะ ผู้ใดสนใจแบบใดก็ได้ หัวนี่ก็สิส่งไปทาง มัดแล้วๆ ก็สิเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็สิย้อมให้เพิ่น ก็สิส่งไปทางอำนวยแก้วแฝด 15 หมู่ 1 ตำบลหนองหว้า บ้านกุดจิก อำเภอกุมภวาปีนี่ อันนี้ก็ได้ เพิ่นสั่งมาให้เฮ็ดให้ ยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดให้เพิ่นได้ ผู้ใดสนใจแบบใดลายใดก็สั่งมาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อน มื้อนี้ก็ได้ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ อันเดี๋ยวก็เบิ่งแล้วแล้วก็โปรดติดตามเบิ่งคลิปตอนต่อไปแหน่เด้อ ยายรัตมัดหมี่ก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ คือเก่าล่ะ ลายใดสีใดยายรัตก็สิถ่าย มัดแล้วก็สิถ่ายเบิ่งคือเก่าล่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆ แหน่เด้อ สิมีหลายลายหลายอย่างให้เบิ่งอยู่ เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้ เบิ่งนี่ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ หวัดดีค่ะ